เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำอีกเมนูหนึ่งนะฮะเมนูนี้ก็อยู่ที่จังหวัดตรัง แต่ว่าก็จริงๆก็อาจจะเห็นโดยทั่วไป
อืม
แต่ว่ามันก็แล้วแต่เสน่ห์ของแต่ละร้านนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือข้าวมันไก่
อืม
ข้าวมันไก่จังหวัดตรัง
เสน่ห์ยังไงร้านนี้
นี่ร้านนี้เลยครับ ตัสนีมผมอ่านถูกไหม ตัสนีมเป็นร้านอาหารมุสลิมนะครับแต่ว่าตั้งอยู่ที่ริมทางครับ อยู่เยื้องกับปั๊มน้ำมันบางจากถนนตรังสตูลนะฮะอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังครับ บางทิศเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านนะฮะขายข้าวมันไก่แล้วก็มีข้าวหมกไก่มีข้าวหน้าเป็ดนะครับมีเครื่องในวัวขายมา40 กว่าปีแล้วคุณรัชนี
อื
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อจนถึงรุ่นลูกเลยนะครับ
ม
พอคุณพ่อเสียชีวิตไปก็ แกก็ลาออกจากงานวิศวกรรมเครื่องกลนะครับมาดูแลคุณแม่แล้วก็ครอบครัวที่จังหวัดตรัง แล้วก็ระยะหลังๆเนี่ยแกก็เห็นว่ามันมีร้านค้าผุดขึ้นมามาก ลูกค้าก็ลดลงก็เลยคิดเมนูใหม่ นะครับเมนูใหม่ของแกเนี่ย เรียกว่าให้เยอะ กินอิ่มแบบจุกๆก็กลายมาเป็นข้าวมันไก่ทูโทนครับจัมโบ้
อือหือ
ทูโทนยังไงครับ มีข้าวสองสีในถาดเดียวนี่ข้าวมันไก่ทูโทนนะ
อ๋อ ค่ะ
ข้าวสองสีในถาดเดียว ทั้งข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่นะครับตามด้วยไก่ทอดไก่ย่างไก่อบ
อุ๊ยจานใหญ่มากนะ
เครื่องในไก่น้ำซุปน้ำจิ้มเครื่องเคียงต่างๆ แถมมีน้ำอัดลมให้ด้วย1 ขวด
อือหือ
ราคา139 บาทคุณรัชนี
อืม
เนี่ยอิ่มจุกๆแบบนี้139คุ้มไหม
คุ้มมากๆ
ผมว่าเกินคุ้มเลยนะ อิ่มจุกๆเลยนะ ทานได้กี่คนครับบางคนบอกทานได้3คน
โอ้โห
ทานได้2คน
อุ๊ยก๋วยจั๊บเหรอคะเนี่ย
แกเปิดเมนูนี้มา5 เดือนครับโอ้โหผลตอบรับดีเกินคาด
อืม
ลูกค้าจ่ายเงินแล้วบอกว่ากินคุ้ม
ถามจริงได้ใช่เหรอ139เหรอ
139 ครับ
อุ้ยทำไม
ทูโทนนั่นนะ
ย่อมเยามากจังเลย
ตอนแรกผมนึกว่าทูโทนก็คืออย่างละครึ่งถ้วยเนี่ย เป็นข้าว
อ่า
สีหนึ่งอีกครึ่งถ้วยเป็นข้าวสีหนึ่ง
อ่า อ่า
อันนี้แกเล่น2ถ้วยเลย
เออให้เยอะ
โอ้ให้เยอะจริงๆนะครับแต่ว่าอาหารจานเดียวก็มีแกขาย 40-60 ถ้าจานเดียวๆนะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเมนู ทูโทน
139
เมนูทูโทนเนี่ย139
อืม
เปิด 7 โมงถึง 15 นาฬิกา ลูกค้าแบบชุกมากเดี๋ยวไปฟังพี่อุทิศก่อนนะครับบางทิศครับ
ใส่ใจ เราต้องใส่ใจแล้วก็เลือกของที่มีคุณภาพ สดใหม่ทุกวัน
คือสูตรการทำต่างๆนี่มาจากคุณพ่อเลย
ใช่ครับ แล้วก็คิดเองบ้าง หลังๆก็เสริมเข้าไป อย่างเช่นข้าวมันจัมโบ้นี่ก็เสริมเข้าไป ข้าวพวกไก่อบไก่ย่างนี่ก็เสริมเข้าไป เมื่อก่อนจะมีไม่กี่อย่าง ช่วงนี้จะเพิ่มมาให้เยอะ